ปิ้งไก่เป็นโตพี่น้อง
เลี้ยงน้องได้ไหม
ฮะ
ก็ผ่ายก็ไอซิง
อืมบ่ได้เห็นอีเมเป็นเดือนแล้วบ่จังในคลิป
สบายดีเด้อพี่น้อง บ่เห็นแต่เฮิงเลยนะ
สบายดีพี่น้อง
มีแต่ไปสบายดีคลิปอื่น ช่องอื่นพี่น้องเอ้ย
ได้ยังกินมื้อนี้
ซอยมะฮุง
ว่าโอ้โหอ่าเฮือนครัวกันสิหกหกเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ เพราะว่า ข้าแต่อันเฮ็ดแนวใหม่พี่น้องเอ้ยบ่ได้คิดได้เมีย เพื่อสิได้เข้าเฮือนครัวกับค่ำเพื่อได้ผู้เอาลาดพุ่นแหละ
เฮือนครัว แบบบ้านนอกบ้านนา มันก็บางคนก็สิว่าอ่า สกปรกนี่เนาะก็อย่ามันเนาะเฮา เฮาเฮ็ดแบบนี้มาแต่ใดแต่ไร มันก็ พอใช้ได้อยู่ก็เลยบ่ม้างอีแม่ว่า อันนี้แม่ซุปหน่อไม้ เรือนครัวที่จริงเพิ่นก็มีอยู่ข้างในพู้นเพิ่นหั้นบ่ม้างตัวนี้
ตัวนั้นผัดกันไปด่างขี้เถ้าสิถือกะโล
<laughs> นี่ข้างในพี่เนาะ
ถือกะโล
ก็เตาแก๊สเนาะตรงนั้นดังเตาแก๊สอยู่ นี่ ก็เฮ็ดอยู่ไว้ต้มไว้หุงเนาะ โอ้ในก็หกตะนาย นางมึงอันคลอดเดือนใดหมอนัดเดือนใด
หมอนัดเดือนสิงหาวันวันที่สิบห้าสิงหาเนี่ย
เอานางหมอนัด สิงหา
บ่ได้มีหอดผู้ดำหน้า
ฮะ
บ่ได้มีหอดผู้ดำหน้า
บักมุงโทรมาอยู่
พอแห้ง โทษบอกเขาบ่ยากบ่จักบ่จักเนาะ
ว่าน่ะ มุงโทรมาอยู่
โทรมื้อเช้านี่ก็โทรมาหาหลาน
อืม
โทรมาหาเชมี่
เออ
หักเชมี่เอาไปได้ให้แม่มาโทรมาหาแบ่งแบ่งผัดปิดเน็ต ว่านี่ก็โทร
มันเฮ็ดงานนั้น ได้วันเท่าไหร่เดือนเท่าไหร่
วันละแสนหา
เขาอันนั้นแหละเขาจ่ายเงินนั่น เป็นเดือนบ่หรือเป็นรายวัน
แม่นจ่ายเป็นเดือน
เป็นเดือน วันที่สิบเอ็ดพุ่นเลยจ้ะ มันไปวันที่สิบเอ็ด
นี่เฮ็ดงานพุ่นแล้วนะแม่
เออ ไปเฮ็ดเวียกอยู่อันนั้นอ่าแขวงอัตตปือพี่น้องอยู่ภาคใต้ของประเทศลาว
อืมแต่ประเทศไทยก็ไปมาแล้ว
เออ
บ่มีเป็นหนี้
ใต้ประเทศไทย
ไปหาใส่หนี้ดอกอันนั้นก็ได้ ขนาดขึ้นมายืมเงินค่ารถมา
อ่ะ พี่มันไผ
ยืมนกบิ๊ก
บิ๊กอันนี้หมูแม็กนี่
อืม อืมมันโอนให้
เออ เนี่ยสะเนาะให้แม็กเนี่ยไปหาใส่ หมูแม็กเนาะ
วิทย์นี่พุ่นแหล้วจั่งสิได้เป็นของตัวเอง <laughs>
ละเปิดด้วยเอาเลยขีบด้วยมันห่อนเลย เรื่องมีผ่าก็ผ่า อ่า พลิกด้วย วางลงวางลงอ่า เอาสองอันโลดเอาเลยขีบตัวนั้นนำเออ อืมเกือบใหม่ <laughs> เอามุมใหม่มัน
เป็นเสียใจไปเฮ็ดงานอยู่เวียงเนาะ
แม็กนี่กันเฮ็ดพาสปอร์ตมากัน มาซื่อๆพี่น้องเอ้ย มันหางานบ่ได้มันยังน้อยเกิน มันเฮ็ดงานยังบ่ได้ แบกกระสอบปูนนั่นสามสิบโลก็ ยังบ่ได้
เมื่อวันที่สองบ่ น้อยหนาวันที่สามสิบเอ็ด ปวดท้อง
มึงหั่นนะ ปวดท้องอีกเด้อพี่น้องเอ้ย
วันที่สี่เดือนเนาะ
ได้ผู้หญิงเด้อพี่น้องเอ้ยรอบนี้ บ่มุ่งกัน เมียถือผ้าไปหาแต่เฮ็ดเวียกโอ้ย
มื้อแลงเลาโทรมาแป๊บเดียว
ถ้าก็โทรมาประมาณ
อื้อ ก็โทร โทรมาแหล้ว
ก็ยังว่าไปทำงานน่ะพี่น้องเอ้ย
ออโต้อยู่ห้องแอร์พู้น
บ่แม่นว่าไปอั่นหาเงินดอกไปหาหนี้
ไปอ่ะ
เป็นหนี้บักหลาย
เราไปอันเราไปเฮ็ดงานโอบ่เออ
ก็เฮ็ดแนวใด
จักแหล้ว
สู้
อื้อ อันสามสี่โมง
ไปทำงานใช้หนี้วิทย์แล้วจั่งสิได้อั่นเป็นของเจ้าเอง
อืม เลิกงานแล้วไปเฮ็ดงานโอมา
ขนาดอัน อยู่นำแม่ซื่อเดะนี่นะ
อืม
อยู่นำแม่อยู่นำอ้ายซื่อเดะนี่นะ คันอยู่แยกนี่แฮ่งกะติกนาง
อัน ก็สิได้เงินอันนั้นน่ะ ไปนี่ก็ เขาจะเอาไปเฮ็ดงานในวัดนำ ไปเฮ็ดเสาต้นละสองร้อย เอาให้นะก็ได้เงินสองพัน
อืม
แต่ก็ไปตีเพดานนำเขาเจ้าได้จักแสนนะ
ได้ สามมื้อสี่แสนห้ามาละ
ได้สี่แสนห้า
ก็พาเมียไปโรงหมอก็หมด
ก็เอาไปโรงหมอ
ไปไปเอ็กโกเบิ่งเพศนั่นเด้ก่อนสิเบิด
<coughs> แม่ก็บ่ได้หา <coughs> แม่ก็จักสิเอาในไส ให้ บ่ได้หาเนาะ เล็กๆน้อยๆก็ฮีบโฮมไว้ แล้วก็ ลูกบ่มีก็เอาให้ลูกแหน่เล็กๆน้อยๆแหละ ก็บ่ได้ให้หลายดอก
ขนาดอัน ไก่ก็ยืนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนางอะบ่ว่าบ่ยืนนะ
แม่ก็ยืนเพิ่นเฮ็ดแต่งแก้ก่อนสิไปนี่ก็เงินเพิ่นบ่อันนั้นบ่หลายแม่ก็ตืมให้โอ๊ยซื้ออยู่
ยืนให้อยู่
เงิน
หากินก็
อ้ายเงินจ้ะไปซื้อเนี่ยมากินนมลุงจ้ะ ซื้อนม
เราบ่ได้เห็นซ้ำ
อืม
คัก
ซื้อนมซื้อบำรุงซ้ำนี่ก็บ่ได้
ยาบำรุงหมอให้มาเอาโตไปกินเมื่อคืนนี่ช่ช่องเม็ด หมอให้กินว่าให้อยากกินอะไรก็อยากกิน
อันนี้นั่น นมก็บ่ได้กินเฮิงเติบเลยได้นี่นะหลายเดือนแล้วเดือน
กินนมน้ำโต
เดือนแม่นพอเดือนปลายแล้วบ่
กินนมไผ
หืม
กินนมอิหยัง
กินนมงัวแดงนี่นะโต หลังที่ก็กินอย่างหันแด้เอาตัวอยู่มากินตรงนั้น
เว้านมแม่นแม่ม่านนั่น
เออคือบ่คือกินอันนมแอมมัมอะแอมมัน
มันแพงแล้วว่ามันบ่มีเงินช่วงนั้นแม่ว่าเอานะแม่เพิ่นว่าบ่เอาดอกมันแพงเขาว่า
อืม
เอามากินบำรุงตัวเองแม่สิจ่ายให้แม่ก็บ่มีพ่อแม่
มีแต่นมผงแม่ทานตอนนั้น
มันหักบ่มีนมกล่องมีแต่นมผง
ส่วนรายเขาเจ้าสิบ่เอามาเพราะว่ามัน เบิดอายุไว นั่นแหละ
ไปกินเบิดอยู่บ่ตำบักหุ่งซอย
บ่ฮู้แหละ
จ้าให้เปิดไอ
ใหญ่ๆใหญ่ๆรสแกนมัน
บ่เจ้าก็ส่วนใหญ่แฮะ
ห้อยแกนมันเนาะ
ตอนใหญ่โพดนั่นนี่ว่าไป
มันยังยุบค่ะ แกนปาก
ละ เอาหน่ะมาขวดแม่น
ว่าเนี่ย
นึกเดะอันดิ
บางคนก็สิคิดเนาะพี่น้องเนาะ
นึกเดะในตู้แช่
ลำบากปานนี้คือ คือปล่อยให้ท้องเนาะ
มันกินหลาย
บ่ได้เป็นเมนซ้ำนะ
ก็บ่รู้คือกันพี่น้อง เราก็บ่รู้คือกัน ไผถามเราอะ เอาถามอีนางเลย
<laughs> ต้อง
ต้องถามอีนาง
ต้องถามเขาเจ้าบ่
อืมกับผัวมันเนาะ
อ้าว
ถามไก่ไก่ก็บ่รู้คือเก่า
เฮ็ดได้ได้บ่
บ่
บ่ได้เป็นเมนซ้ำผัวมาแล้วก็
คิดได้ยังเอาเอาลูกอีก
อ๋อก็บ่ได้ว่าสิเอาเนาะว่าสิไปหาเงินซะก่อนคงคิดนะ
มาไปจัง
บัดคือบ่กินยาซะ
คิดว่ามันสิอยู่เลยเนาะบ่คิดว่ามันสิอยู่ไวปานนี้นะ
อ๋อ โอ้นั่นแล้วซับเผาเขาเอิ้น ประมาท ขนาดอัน
อิหยัง
อ้ายผู้
เปิดนะ
คือลูก
เอาไปปิดเลยไหม
ผู้มีหม้องอัน หาเงิน ก็ยังอัน รอดล้มรอดตายแบบ ผิดเถียงกันบางเทื่อบางมื้อก็ ใครแล้วสูบ่มีก็บ่ผิดบ่เถียงกัน
ก็มีอยู่ดอก
คนบ่มีนะมันบ่อยากผิดกันดอก คนถูกข์นะ คนมีเงินน่ะมันเถียงกัน
มีเงินบ่สิเถียงกันมีเงินน่ะเขาบ่เถียงแหม
เออ มีเงินบ่แม่นว่า
คนมีเงินน่ะเขาบ่ผิดบ่เถียงกัน
มัน มันบ่เถียงกัน มันเถียงคนมีเงินคันรวยเท่าใดแฮ่งก็ผิดกันเป็นหยังจั่งผิดข้อยก็ไปหาเมียน้อยข้อยก็ไปหาผู้สาวแล้วผิดกัน
อืม เออบ่บ่แม่น
บัดนี้ บัดนี้คน
พ่อเต้กับแม่เต้น่ะเราบ่เห็นสิผิดสิเถียงกัน
บ่ได้ผิดแล้วต่างคนต่างไปหาแล้วนี่
อือ น่ะเห็นบ่เขาเจ้าบ่ได้ผิดบ่ได้เถียงกันจักเทื่อ
บัดนี้คนถูกข์เป็นหยังจั่งบ่ผิดกันจักสิเอาหยังมาผิดเงินก็บ่มีจ่าย
นั่นแหละ มันบ่มีเงินอะไรจ่าย
อันแล้วแฮ่งก็ผิด เนาะ
คันคันแม่น่ะผิดกันโลดคันบ่มีเงินน่ะ
นี่อิหยังวะจัก
มันหยังวะแม่
แต่กี้นะแต่กี้นะมีแต่แม่ได้ไปทำงาน
เนาะล่ะรวยมันสิผิดกันเนาะรวยมันสิผิดกัน
ผิดกันรวยน่ะรวยรวยคันไปหาเมียน้อยน่ะผิด
โอ้ยอันนั้นมันบ่เกี่ยวมันเป็นสันดานของคนอันนั้นคันสมคันสมมุติว่ารวยนี่คือแบบธรรมชาติคือปกติของคนเฮานี่มันบ่มีแม่น้อยอันนั้นมันสันดานแล้วอันนั้นน่ะ
อันนั้นมัน
เออมันแบบมันนอกเรื่องแล้วตอนนั้นน่ะ
มัน มันบ่เกี่ยวแล้ว
เออ
ห่วย
มีเงิน
เออ
เห็นเห็นเขา
นะเขา
รวยส่วนรวยแล้วตอนนั้นมันนอกเรื่องแล้ว
เห็นเห็นเห็นเขาเว้าดอก อันบ่ได้ว่าผู้อื่นเนาะทางเราน่ะบ่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้เราตายเลยป้าเอ้ยมันว่าเป็นน้องไผ่เลยตั้งแต่กี้น่ะขี่รถไถน่ะบ่ได้หายกัน
คนทุกข์มีเมียน้อยก็ผิด
คนทุกข์น่ะสิมีเมียน้อยบางคนก็
เออ คันสิเว้าน่ะมันบ่เกี่ยวกับคนรวยคันมีเมียน้อยนะ
มันบ่เกี่ยวแต่ว่า ไม่บ่ได้ว่าแต่คนรวยสิ
แล้วเว้าแนวนี้เนาะ
มีเมียน้อยมันนอกเรื่อง
มีเมียน้อย
ตอนนั้นนั่นทุกข์ว่าสขี่รถไถไปเมื่อหน้าต๊อกต๊อกก็ถือกันแพงกัน
แล้ว
บาดมาได้ขับรถวีโก้ป้าเอ้ยว่าซั่นสิตีกันฮอดในรถเป็นหยังจั่งสิตีกันห่วยเจ้าก็บูดข้อยก็บูดผู้สาว
แม่นเว้าคนรวยน่ะผิดกันว่าซั่นแฮ่งผิดว่าซั่นมันสิผิดกันอิหยังคนรวยมีเงินมันแฮ่งก็แฮ่งก็สิ
สิทุกข์สิจนก็คันมีเมียน้อยนะคัน
เออ
ห่วยมันไปมีเมียน้อย
สิทุกข์สิรวยคันมี
กัน
ก็ผิด
เมียน้อย
คน
กันแล้วมัน
น่ะผิดกันคือเก่า
มีเมียน้อยมันบ่ว่าเนาะอันนั้น
มันบ่สูงมันก็บ่ผิด
โอ้ย
ทุกข์ก็ก็ผิดกันคือเก่า
ข้อยกับเจ้านี่ได้ไก่สิพิษ
เอามา
ผิดกันซุมื้อข้อยกับเจ้านี่
เอาหยัง
มีบ่มีกับพิษ
มันบ่มีเงินเฮ้ยทุกข์เฮ้ย
อย่างนี้ไปหลายมันซื้อบ่พิษดอกเนาะ
อืม
สบายดีไปลูก
โอ้ยบักน้อยๆนี่ใช่ล่ะแม่นเบิ่ง
คันเว้าคือเจ้านั่นก็
มันแล่นใช่ล่ะมึงน่ะสบายดีไหมสบายดีไหมสบายดีสบายดีพ่อให้กินนมเด้
สบายดีถั่วหญ้าลูกทู
ถูยาไหม
ลูกถั่วหญ้าถั่วหญ้าเออเอาบ่ถูกเอาบ่ถูกมา
โอ้ย
กินนมมันเต่านะ
ลูกขา
เลี้ยงให้ไหมอ๋ออ๋อ
เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้เดี๋ยวขอลาเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง
แป้งไปบ่โทรศัพท์แม่แป้งเราใส่สากให้ไว้อยู่นอกนะอยู่นอกคุณนะ
ไม่ผิดเถียงกันนะ มาไขขอสงสัยอานั่งก็บ่ตอบอีกว่าจะเป็นหยังคือปล่อยให้ท้องเงินค้ำก็ยังบ่มี เพราะว่า <laughs> มีหลายคนก็สิอยากถามอยู่แต่บ่กล้าถามเนาะพี่น้องเนาะก็ถามมาโลดเนาะอันนี้นะ แบบถามแบบเรื่อง
เอาไปละ
แบบ
มันเลยอุ่น
เรื่องจริงเนาะมันแบบ มันบ่มีไผให้ดอก
ใจแล้วเจ้าก็ได้นะ
อืม บ่มีไผให้ดอกพี่น้องนะ คือบักแม็กนี่ยังยังบ่ได้ง่ายบักแม็กนี่
เออเอาใส่สาก
เพราะว่ามันยังบ่มีผู้สาวเลย
หาให้เอาแม็กด้วยจ้ะ จะหาให้เอาแม็กด้วยจ้ะเด้อ
<laughs>
ครับป้า